เมื่อเข้ามาถึงยังอำเภอเวียงแหงมองไปทางซ้ายบนเขา เราก็จะเห็นหลังคาสีแดงๆ นั่นคือวัดนายางหรือวัดพระธาตุดอยนายาง หรือวัดดอยนายาง จากถนนใหญ่เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ 1 กิโลเมตร เราก็จะถึงวัดพระธาตุดอยนายาง ซึ่งชื่อเดิมในสมัยโบราณก็เรียกวัดแห่งนี้ว่า กองมูนางคำอ๋วย ทางซ้ายมือก็เป็นภาพของท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นธงของรัฐกะเหรี่ยงนะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการในปัจจุบันนี้ครับ วัดนายาง พระธาตุดอยนายาง บริเวณทางด้านจุดชมวิวก็จะเห็นพระธาตุคู่ พระธาตุเงินพระธาตุทองนะครับ แล้วก็มีศาลสมเด็จพระนเรศวร พระธาตุเงินพระธาตุทองนี่ก็เชื่อกันว่ามีพระทนหรือว่ามีฟันของพระพุทธเจ้าอยู่ข้างในนะครับ พระธาตุจำลองประจำปีเกิด ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกกาจอกุล บริเวณด้านหน้าของจุดชมวิวก็จะมีพระนาคปรก นั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หรือว่าเป็นเมืองเวียงแหง ข้างล่างก็คืออำเภอเวียงแหงนะครับ พอตกเย็นมาที่วัดแล้วก็ที่พระธาตุคู่ก็จะเปิดไฟประดับประดานะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงหรือว่าประมาณ 2 ทุ่มก็จะดับไฟเพื่อเป็นการประหยัด พระธาตุคู่หรือพระธาตุเงินพระธาตุทองนะครับ อยู่ที่เมืองเวียงแหงก็สามารถมองขึ้นมาบนเขา เห็นได้อย่างชัดเจนเวลาที่เปิดไฟนะครับ ยามค่ำคืนมองลงไปที่เมืองเวียงแหงก็จะมองเห็นแบบดาวบนดินนะครับ พระอาจารย์ก็มาพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของวัด นอนหลับฝันดีถูกหวยรวยกันทุกคนครับ